สวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้อง นี่สาวสาได้ตำมะละกอค่ะ ไปห้างฝรั่งไปพ้อพอดีจ้ะพี่น้องจ๋าหน่วยละ4 ยูโรค่ะ มะละกอเฮิมเด้อ ผัดหมี่ค่ะ เจียวกระเทียมหอมๆค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่นั่งกินข้าวข้างๆค่ะ เอ็น ไปเก็บเห็ด แวะห้างค่ะพี่น้องจ๋า ไปหอยแมลงภู่นำเด้อค่ะ มาค่ะ แมลงภู่ แซ่บ โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บ มะละกอเฮิมค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี พ่อใหญ่ลาวกินข้าวเป็นหมู่ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง นานทีแล้วค่ะ ช่วงนี้สาวสาก็ไปหาเห็ดทุกมื้อค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่สิถามหยัง พ่อใหญ่เราถาม มาค่ะพี่น้องจ๋า หยุดกล้องคุยกับพ่อใหญ่แป๊บหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สาวสาก็จะกินให้พี่น้องชมนิดหน่อย แซ่บอีหลี ใส่ปูนำด้วยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หยุดกล้องบ่อย เปรี้ยวซินมีค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ ขอโทษขออภัยที่แต่งตัวบ่สุภาพด้วยค่ะ เพราะว่าหิวข้าวค่ะ นานๆ นี่แซ่บอีหลีเด้อ ตำมะละกอ กอเฮิม ปูดอง โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย หรือว่าสาวสาหิวก็บ่จักเด้อค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ สาวสาจะไปลวกเส้นหมี่มากินอีกค่ะพี่น้อง มาๆ พี่แซ่บค่ะ เอาละเด้อค่ะพี่น้อง สาวสาขอลงคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามนะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ